สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำหัวเชื้อ รำบ่มครับ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับว่า มีอะไรบ้าง อันนี้ รำละเอียดทั่วไปครับ ผมใช้อยู่ประมาณ2โล ไอ้นี้ หัวเชื้อกลิ่นนมเนย ครีม จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะ แล้วก็กลิ่นกล้วยหอม ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับใส่3ช้อนโต๊ะเหมือนกัน กะทิ1กล่องครับ กล่อง250ลิตร มิลลิลิตร จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ของโลตัสจะถูกหน่อย19บาท อันนี้ กากมะพร้าวครับ สำเร็จรูป อันนี้ผมซื้อมาเป็นถุง25บาท ผมใช้ไปประมาณ3รอบแล้ว กากมะพร้าวผมใช้ประมาณสัก2กำมือครับ นมจืดจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ครับ กล่องเล็ก แล้วก็นมเปรี้ยว บีทาเก้น ใช้ประมาณขวด 10 บาทครับ อันนี้ผมซื้อขวดใหญ่มาผมแบ่งใช้ประมาณถ้าเราซื้อก็ซื้อเป็นขวดละ10 บาทก็ได้ครับ ก็ มีแค่นี้ครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ เดี๋ยว เรามาผสม เหยื่อเลยครับ ลำ กลิ่นไม่ค่อยดีครับซื้อมามัน เหมือนจะเป็นลา ถุงเล็กนี่ ซื้อมา รอบที่แล้วครับใช้ไม่หมดซื้อเป็น โลขายที่ร้านเขา ทำเป็นถุงละ10 บาท ลำนี้ประมาณ2โลนะครับ ถ้าซื้อที่ ร้านอุปกรณ์ซื้อประมาณ4ถุงครับ4ถุงที่เขาแบ่งขาย มันน่าจะถุงประมาณ ครึ่งโล กระมัง เอา อุปกรณ์พวก เป็นน้ำผสมกันก่อน ลำมันกลิ่นไม่ค่อยดีเลยครับลำที่ซื้อมา มันน่าจะ สาบนิดนึง น้ำเปรี้ยวบิทาเก้นครับ เหลือนิดนึงครับ กากมะพร้าวเดี๋ยวเราใส่ ที่ลำนะครับตอนผสม น่าจะ3ช้อนพอดีครับ มันครึ่งขวดน่าจะพอดีเพราะว่ารอบที่แล้วทำ มันครึ่งขวด ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าผมชอบผมจะใช้ของ วินเนอร์ครับวินเนอร์นี้จะหอมหอมทุกกลิ่นเลยครับของวินเนอร์ ครับมันจะประมาณเหลือครึ่งหนึ่ง เพราะว่ารอบที่แล้วผมทำไปทีหนึ่งครับไปตกที่เขื่อน ลำปาวจังหวัดร้อยเอ็ด เอ้ยจังหวัดกาฬสินธุ์ คนให้เข้ากันครับ กากมะพร้าวใส่ประมาณ2กำมือครับ เสร็จแล้วก็ เอาพวกอุปกรณ์ที่เป็นน้ำที่เรา ผสมตีเข้ากัน เทลงเลยครับ เสร็จแล้วก็คนเลยครับ เราจะหมักทิ้งไว้ ประมาณสัก2 คืน 3 คืนครับเอาไปตก เรา เวลาไปตกก็ ผมจะใช้ประมาณ ครึ่งหนึ่งก็ประมาณโลหนึ่ง ผมจะใช้ แยมโล1 ถุง แล้วก็ ขนมปังปั่นครึ่งถุง ต่อ รำบ่ม1 โลครับ แล้วก็ ผมจะ ใส่ไข่ไก่ไปด้วย ใส่ไข่ไก่ประมาณ2 ลูกถ้าเป็นไข่เป็ดผมจะใส่ลูกหนึ่ง ไข่ไก่ไข่เป็ดเนี่ย ผมจะเอาไปผสมที่ ตอนเราผสมเหยื่อตกที่หน้า หมายหน้าบ่อเลยครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราหมักทิ้งไว้ เวลาเราไป ตามหมายตามเขื่อนอากาศมันร้อน มันก็จะ กลิ่นแรง ถ้าเราผสมไข่ไก่ ตอนที่เราจะตก บางทีไข่ไก่มันก็จะไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ บางทีหมักไว้กลิ่นมันได้แล้วพอไปโดนแดดมากๆเป็นเน่าไปเลยครับกลิ่นมัน หอมครับ กากมะพร้าวถ้าอยากให้แตกตัวดีก็ ใส่3 กำมือก็ได้ครับ กลิ่นหอมเลยครับ แล้วก็เราใส่ถุง มัดปากไว้ สัก2 วัน 3 วันครับพอดี ผสม แยมโล1ถุง ขนมปังปั่นขาวครึ่งถุง ต่อ รำบ่ม 1 กิโล ตัวนี้ผมจะแบ่งครึ่งครับ เพราะว่าลำมัน2 โล แล้วก็ใส่ไข่ไก่2 ลูก ตกที่หน้าหมาย ผสมแล้วก็ ปั้นเหยื่อตก ผมจะปั้นใส่ตะกร้อครับ บางทีถ้าตามเขื่อนก็ เกี่ยวไส้เดือน ใช้เบ็ดตัวเดียว หรือ2 ตัวก็ได้ครับ เกี่ยวไส้เดือนข้างล่างตัวหนึ่ง สำหรับสูตรเหยื่อรำบ่มก็มีแค่นี้ครับ ลองทำดูนะครับ ถ้าได้ผลยังไงก็ บอกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับ การติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ